สวัสดีครับผม วันนี้ มาเดินตลาดปัฐวิกรณ์กันนะฮะ ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนนะ เริ่มตรงนี้ซะเลย นี่ร้านทองนะฮะเยาวราชตรงนี้เลยนะ นี่ นะฮะ เริ่มต้นกันตรงนี้แล้วกัน เนาะ ร้านทองเนี่ยนะฮะง่ายดีนี่ตลาดปัฐวิกรณ์นะฮะเห็นป้ายอยู่นู้นนะไหนป้ายตลาด นะ นี่จอดมอไซค์กันตรงนี้มีที่จอดรถยนต์นะฮะเดี๋ยวนี้มีที่เข้าไปจอดรถยนต์สบายๆนะ เดี๋ยวเริ่มตรงนี้แล้วกันเนาะ เดินเข้าไปตรงนี้เหรอวะ ง่ายดีใหญ่นะฮะใหญ่นะนู่นทางนู้นด้วยนะฮะนู่น โอ้โหรอบทิศเลยเว้ย เป็นตลาดนะฮะ ตลาดขายของมือสองนะเดี๋ยวเดินเข้าทางนี้แล้วกัน นี่นะฮะ จอดรถมอไซค์ก็10 บาทนี่ นะฮะ10 บาทสบายๆเนาะ จอดตู้ อ่ะเดินเข้าทางนี้แล้วกันเนาะอยู่ตรงข้ามเนี่ยนะฮะร้านทองเนี่ย นี่เนาะ เยาวราชตรงเนี้ยนะเดี๋ยวผมเดินพาเข้าทางนี้แล้วกัน นะ นี่เดี๋ยวโหเดี๋ยวนี้มีหลังคาแล้วนะฮะตรงนี้ สบายๆเนาะ นี่ฮะ ทำกันง่ายๆอย่างนี้เลยนะ นี่นะฮะ เข้าไปในตลาดเนี่ยเดินเข้ามานี่อยู่หน้าตลาดนะฮะตรงนี้ อยู่หน้าตลาดนี่โหนี่ส่องพระกันเลยคือส่องพระส่องนาฬิกากัน ตลาดขายมือสองนะเดี๋ยวผมดู มีหมดนะฮะเครื่องเสียงของมือสองนะเนี่ยเยอะแยะเลย นะฮะ อ่ะ80 บาทนาฬิกาเว้ย80 บาทนะ โอ้โห เดือนละ100นะ โอ้โห100 เดียวนะ โอ้นะ อ่ะเดี๋ยวเดินไปทางนี้ ขอผ่านตรงนี้เนี่ยอยู่หน้าตลาดนะนี่ป้ายอยู่นี่นะ นี่ ตลาดปัฐวิกรณ์ฝนจะตกแล้วนี่ ตลาดปัฐวิกรณ์นะป้ายสีสวยใช่ นี่นะฮะ โอ้โหร้านขายของนะ เสื้อผ้าเพียบเลยนะฮะ เป็นตลาดขายของมือสองนะเดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในนะมีหลังคาด้วยนะฮะตลาดนี้นะ ของเพียบเลยนะฮะอะไรเนี่ย โอ้อุปกรณ์ช่างนะ อ่ะเดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างในนะฮะเนี่ย อ่ะ เนี่ยเข้าไปข้างในนี้จะเป็นอย่างเงี้ยมีหลังคาอย่างเงี้ยนะฮะ โอ้เดินสบายเนาะโอ้เดี๋ยวนี้ทำหลังคาให้เดินสบายนะฮะอย่างนี้ สบายมาก นี่จะมีล็อกว่างอีกเยอะเลยนะ โอ้ทำหลังคาให้เดินอย่างนี้นะฮะเสื้อผ้าเพียบ นี่นะฮะ ไม่ได้มาเดินแบบนี้มานานแล้วเนาะ ห่างหายกันไปนาน วันนี้ก็เลยมาเดินเที่ยวซะหน่อยนะฮะมีร้านขายโน้ตบุ๊กขายอะไรนี่สองล็อกเลยนะฮะ เสื้อผ้าเยอะมากนี่ ถูกทั้งนั้นนะ40-80 บาท ที่นี่เขามีเสื้อผ้ากองนะฮะเนี่ย20 บาทเนี่ย นะ กองเสื้อผ้าเดี๋ยวไปดูพวก เครื่องเสียงของใช้เนาะก็ยังมีอยู่คอมมือสองเนี่ยมีนกเข้ามาด้วย เป็นกองๆอย่างนี้นะฮะ ที่นี่ขึ้นชื่อว่าเป็นตลาดขายเสื้อผ้ามือสองที่ถูกมากนะฮะบางทีตัวละ5 บาท5 บาท10 บาทเนี่ย นะฮะ ของเยอะมาก เสาร์อาทิตย์นะฮะคนจะเยอะหน่อยนะแต่ว่าที่จริงเปิดทุกวันนะ เปิดทุกวันเลยนะฮะ เสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะวันธรรมดาก็เปิดนะฮะแต่ว่าบ่ายๆหน่อยเนาะ ช่วงเช้าๆเนาะร้านเปิดสายนู่นๆทางนู้นเยอะแยะเลย เป็นตลาดแบกดินอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ย มาเลือกเสื้อผ้ากันเนาะ มีหลายล็อกนะล็อกนู้นก็มีเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูล็อกนี้ ล็อกใหญ่นะล็อกใหญ่ นี่นะฮะ รองเท้ามือสองกระเป๋ามือสองมือหนึ่งมีหมดเลยนะ เห็นล็อกนี้นะฮะ นี่นะ ขายพระก็มีนะฮะ เนี่ยเป็นล็อกเนี่ย ใหญ่นะหลังคาใหญ่เลยนะ ต้องหา ที่ถือหน่อยดีกว่าเมื่อยมือนะ เป็นตลาดมือแบกดินนะฮะขายของแบกดินทั้งนั้นเลยเดี๋ยวผมใส่ไม้ถือก่อน นะเมื่อยมือฮะใช้มืออันนี้ถือมือถือมาเนี่ยใช้มือเดี๋ยวใช้ไม้ก่อนนะฮะขออนุญาตนะเมื่อยฮะ มีจับชักเมื่อยเดี๋ยวผมใส่ไม้ก่อนนะ ใส่กันสดๆอย่างนี้เลยเว้ย ใส่ไม้ก่อนนะฮะขออนุญาตนะ กันไม่ไหวฮะเมื่อยมือเมื่อยมือ ใส่ไม้ได้ถือสบายๆหน่อยนะเอาละเรียบร้อย ไปกันต่อ นะนี่ใส่ไม้เรียบร้อยนะฮะ อ่ะ พี่เมื่อยนะมือสั่นนะเมื่อยนี่โน้ตบุ๊กมือสองก็มีนะ โน้ตบุ๊กมือสอง โอ้เทียบเลยนะฮะ นี่นะ มือสองเยอะแยะเลยนะฮะโทรศัพท์ โอ้นู่นมีร้านขายอะไหล่โน้ตบุ๊กมือสองนะฮะเพียบเลย เนาะ นี่นะฮะ ร้านเก๋ตลาดปัฐวิกรณ์ โซนนี้ก็จะมีของขายประมาณนี้นะฮะเดิน นี่นะฮะ โอ้โหนี่ นี่ฮะ Acer นะโน้ตบุ๊กมือสองนะ โอ้โหเท่าไหร่ครับเนี่ย Acer ตัวเนี้ย 4,000 เนาะโอ้โห นี่ ถูกมากนะฮะ เป็นคออะไรฮะเนี่ยคอไอ อ๋อเนี่ยใช่ไหม นี่นะฮะสเปคสูงอยู่นะ นี่นะฮะ โอ้นี่ใครอยากได้ อุปกรณ์คอมมือสองโน้ตบุ๊กมือสองก็มีนะฮะมาเดินได้เลย ขายทุกวันไหมครับเนี่ย วัน อ่าฮะแล้วแต่อาทิตย์ละ2 วัน อ๋อวันนี้วันอาทิตย์มาขายวันอาทิตย์ นะ วันธรรมดาก็ขายใช่ไหมฮะ ขาย วันธรรมดาเขาขายช่วงบ่ายๆใช่ป่ะ อ๋อทั้งวันเลยโอเคครับขอบคุณครับ นี่นะ เขาเปิดทุกวันนะตลาดนี้นะ มาดูได้เลยนะเปิดขายทั้งวันทุกวัน นะ นี่ของโอ้โห ของใหม่ของเก่ามีหมดเลยนะฮะนี่อะไรวะเนี่ย โอ้โหแว่นเนี่ยแว่นใส่มือถือนี่นะฮะ ไอ้ที่เขาเสียบมือถือแล้วก็ดูนี่กันนะฮะ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกนะ นี่ หมวก นี่ของมือสองนะฮะเยอะแยะไปหมด นะของทั้งของใหม่ของมือสองมีนะฮะโอ้โหนี่พระเครื่อง โอ้โหพระเครื่อง เยอะจริง เหรียญแบงค์มีหมดนะฮะ โอ้แบงค์เก่านะ เนี่ยตึมเลย โอ้ นี่นะโอ้โหร้านใหญ่มากนะร้านตรงนี้ล็อตนี้นะอยู่ข้างหลังนะ เพียบเลยว่ะโซนของเล่นตุ๊กตา โอ้เยอะมาก โอ้ใหญ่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 มากเลยนะฮะนี่โอ้โหมันเยอะขนาดนี้ โอ้นี่กระเป๋านะฮะใบละ100เอง โอ้ ดีๆทั้งนั้นเลย นี่นะตรงนี้ก็อีกโซนหนึ่ง เดินดูกัน เสื้อผ้าเยอะมากนะฮะเดี๋ยวมีร้านขายเครื่องเสียงนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะอีกโซนหนึ่งนะมันเป็นฝั่งๆนะฮะ เยอะไปหมดเลยนะ ฝั่งนี้เสื้อผ้าเยอะเนาะ นี่เนาะ ไปฝั่งนึงแล้วนะ เดี๋ยวพาไปเดินดูอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ โซนนู้นอ่ะโซนนู้นเลยอ่ะโซนลานจอดรถทางนู้นเลยอ่ะ อันนี้โหนี่เยอะแยะเลยว่ะ โอ้ นะ ปูพรมขายกันนี่เครื่องเสียงนี่ นี่เครื่องใช้ไฟฟ้ามือสองนะฮะ เสียงก็มีนะเนี่ย โคมมือสองนะฮะ โอ้ร้านตรงนี้นะ นี่เครื่องใช้ไฟฟ้านะฮะลำโพงของ พัดลมนะเพียบเลย นี่ นี่มาทั้งแป้นเลยนะฮะนี่ ออกมาทั้งแป้นเลยนะโอ้โหเอาหน้าปัดมาเลย อึ้งเลยนะฮะหนัก นี่เนาะ โอ้โหนี่นะฮะ เพียบเลย นี่นะลำโพงนะฮะ โอ้นี่เพียบเลยนะเนี่ย ลำโพงมือสองนะ ไปเดี๋ยวไปดูนะฮะมีอีกหลายร้านนะพาไปดู เยอะเลยนะฮะ เดี๋ยวพาไปโซนนู้นนะฮะโซนนู้นโซนนู้นเนี่ยอันนี้ของกองหัวอะไรวะเนี่ยเต็ม กองกันเต็มพักเลยเนี่ย โอ้โหเลยเนี่ย ลำโพงไง โอ้โหเยอะจริง อลังการมากนี่ โอ้โหน่ามาเดินจริงๆนะ กรุงครีเอทีฟนะฮะ นี่นะ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูโซนนู้นนะ ไปเรื่อยๆนะฮะเดินไปเรื่อยๆเสือไปดูโซนข้างหลังนู่นทางนู้น